ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoy_Channel ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำพายเบคอน พายเบคอนเป็นอาหารที่ทำง่ายอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถทำเพื่อเสริมรายได้ ทานในครัวเรือน เพื่อนๆคนไหนสนใจ ตามดูได้ในคลิปค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำมีอยู่ในคลิป ขอแค่เพื่อนๆมีตู้อบอย่างเดียว ก็สามารถทำได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเริ่มทำฐานพายก่อนนะคะ ส่วนผสมและวิธีทำเดี๋ยวเราจะจดเอาไว้ให้ค่ะ อันนี้ทำไม่ยากค่ะ การที่เราจะเริ่มทำพายเราจะต้องทำฐานขนมก่อนนะคะ แล้วนี่ก็คือส่วนผสมค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆผสมเสร็จแล้วก็ใส่ถาดเลยค่ะ หลังจากที่เราทำแป้งพายเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะทำตัวพายค่ะ ตัวพายส่วนผสมก็จะมีเบคอน มีไข่ ส่วนผสมทุกอย่างเราจดเอาไว้ให้แล้วนะคะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทำตามภาพเลยค่ะ หลังจากที่เราผสมตัวพายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ชีสในการรองพื้นก่อนที่เราจะเทตัวพายลงไปนะคะ ใครมีชีสที่เป็นฝอยก็ใช้แบบฝอย แต่ของเราเราจะใช้ชีสแบบก้อนค่ะ เพราะที่บ้านเรามีแบบนี้ ขูดชีสออกให้เป็นชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็วางบนแป้งพายค่ะ หลังจากที่เราวางชีสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาน้ำตัวพายที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เทใส่ลงไปจนหมดเลยค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะใช้เบคอนหั่นฝอยที่เราหั่นเป็นฝอยเอาไว้แล้วนะคะ โรยข้างบนของตัวแป้งพายค่ะ เพื่อที่จะให้เบคอนจมลงไป และเวลาที่เราอบเบคอนก็จะยึดติดอยู่กับตัวไข่และก็ตัวแป้งค่ะ เราจะใช้ไฟในการอบ 180 องศา นาน 35 นาทีนะคะ 35 นาทีผ่านไปพายของเราก็สุกแล้วค่ะ มาถึงตอนนี้พายหอมมากค่ะ พายตัวนี้รับประทานกับผักสลัด ผักสด แตงกวา หรือจะรับประทานแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ รสชาติอร่อย เด็กๆชอบมาก หอม เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดี สามารถที่จะเอาเป็นเมนูสร้างรายได้ได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ ทุกการ support นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์แบบเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ